เอา
สวัสดีครับแม่เตี้ย
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอบถามอันไอ้ยังก็ไอ้ร้านตัดผ้าม่านของเมียรัตดาวัน
มาริวัน
มาริวันบ่
มาริวันบ่ครับ
มาริวันบ่มันรัตดาวันบ่
ไม่มาริวันค่ะ
นี่ครับนี่ครับโอ้สวัสดีครับผมสวัสดี
โอ้
สวัสดีค่ะ
ครับนี่ครับเจ้าของผ้าม่านครับ
ห้าง
แล่ๆดำๆนี่แหละค่ะ
มาริวันนะครับ
อันนี้แบบ มินิ
นี่มาสั่งผ้าม่านไหมนะเพื่อนนี่ครับเมื่อคุณเจมแบบแน่นอนบ่ครับ
แบบนี้
เฮียยันออกแบบเองค่ะ
<laughs> มื้อนี้เฮาสิสัมภาษณ์หยังอ่ะคุณมาริวันครับอาจารย์อ้วน
โอ้ว่าจะเปิดอาหารมันจะปีแล้วคือสิ
ประวัติก็เป็นมาในการเปิดห้านอันที่ดังๆมานี่
เออ
เอออยากฮู้เนาะครับนะว่าเพิ่นเปิดห้านก้อนเปิดห้านเพิ่นหยังแหน่สินะครับ
แม่น
เอาถามสิครับ
แต่ก่อนเปิดร้านจะเฮ็ดหยังก่อนแน่
เอาไปเป็นหางเครื่องรัดดาวันค่ะ
โอ้
โอ้
รัดดาวันแดน
ฝนตะกี้เป็นหางเครื่องฝนดาบ้านนั่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
โอ้
หัวหัวเครื่องหัวเครื่องบ่แม่นหางเครื่องแม่น
หมูมีงาน หัวเครื่องบ่หัวแม่นทางเครื่องบ่หัวเครื่อง
แม่นเพราะว่ามันใหญ่กว่าหมู่
อ๋อ
<laughs>
<laughs>
ไปเต้นมาเบิดแล้วเมื่อยแล้วว่าเทื่อนี้ก็เลยสิเซา
โอ้
พอเซาแล้วเพิ่นก็มาคุมให้เฮ็ดผ้าให้
ไผล่ะคุณ
ผู้ใดผู้ใดคุ้มครับ
เฮียตันกับเฮียยัน
ครับ
โอ้เฮียตังเฮียนบ่
แม่น
ก็ก็จะได้มาเป็นเป็นเป็นมาตัดผ้าม่านนี่บ่
ค่ะแม่น
ตัดสุดนำบ่
แม่น
ตัดสุดทางเครื่องพร้อมบ่
บ่ตัดบ่เป็นค่ะผ้าก็เย็บบ่เป็น
ตัดบ่เป็นบ่ อ๋อผ้าก็ยังบ่เป็น
จักรก็เย็บบ่เป็นแม่นเพิ่นให้เวลาเพิ่นให้เวลาสองเดือน
อ๋อ
สองเดือนแน่เนาะค่ะเฮียยัน สองเดือนหรือเดือนหนึ่ง
สองเดือน
สองเดือนเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งนี่แหละ เดือนกว่า
เดือนหนึ่งมาให้ตัดผ้าให้ของของอะไรนะ
หน่วยแปด
น้อยเปลี่ยน
หน่วยแปดหน่วยบักใหญ่
อาจารย์โทษ
ต้องไปโทษบ่
<laughs> แม่
แม่ซุปเปอร์บิ๊กผู้ใด
ทั้งๆที่ทำไม่เป็นเลย
งานแรกของเรา
แม่นก็เป็นตัววะเฮ็ดเป็นอยู่
อ๋อ
<laughs>
<laughs>
เพราะว่า อุ้ยบ่เคยบ่เคยจะเฮ็ดแบบนี้จักเทื่อน่ะนะแล้วก็บ่คิดว่า
อืม
อุ้ยจังซี่มันสิตัดได้เงินบ่จังซี่นะก็บ่คิด
เออ
เนาะ
ว่ามันสิเป็นอาชีพได้เทื่อแรกน่ะ
เออ
ก็เลยว่ารวมรับปากไปว่าเฮ็ดเป็นอยู่ทั้งๆที่เย็บผ้าบ่เป็นเลย
เนี่ยพาบ่เป็นเลย
อ๋อ
<laughs> แม่น
บ่โอ
พอได้มาปุ๊บก็เอาทองไปขายเพราะว่ามีเงินลงทุนตอนนั้นเอาทองไป
้
ฮะจะได้ขายทอง
ขาย แม่นขายทองบาทหนึ่ง
โอ
โอ้
ไปซื้อผ้ามาลงทุน มันก็บ่ได้ใส่เบิดซุบาทดอกแต่ว่าหมายถึงว่าเราบ่มีทุนเนาะเราก็ต้องหาทุนใส่
อืม
เทื่อไปซื้อผ้ามา ก็ไปเอาจักรอิหยังก็จักร
เหยียบจัก
โบราณของป้านั่น
เหยียบตีนบ่
แม่นมาเย็บบัดเทื่อเย็บก็เฮ็ดของเราพังซ้ำแม่นพังก็นั่งไห้อยู่บัดนี้ว่าเย็บบ่เป็นจักเทื่อแน่มึงไปหาข้อมูลมึงจั่งใดก็
ข้างซ้
เฮ็ดจั่งใดก็บ่เป็นเขาคือเฮ็ดงามแท้อยู่หั้นอยู่นี่เวลาไปเต้นแต่กี้ก็บ่ทันได้เซาคักก็ไปเบิ่งอยู่จับเบิ่งอยู่ว่าเขาคือเฮ็ดงามแท้ก็ก็เบิ่งเป็นประสบการณ์มาก็กลับมาฮอด
อืม อืม
เอาเย็บผ้าถิ้มเป็นม้วน
โอ้
ก็ยังบ่งามได้บัดเทื่อพอเฮ็ดออกมาปุ๊บถึงกำหนดส่งเฮียยันปั๊บเอาไปกลางคืน โอ้ยพอเป็นศาลพระภูมิ
<laughs> แม่เจ้าเลยเนาะ
แม่นเอาไปคืนอุ้ยเฮียเราสิจ่ายเงินอยู่บ่แนวนี้คิดในใจเลย
อ่า
แต่เพิ่นก็จ่ายคือเก่าหั่นล่ะ
อืม
กลับมาฮอดเรือน
ำแต่ว่า แต่ว่าก็ถือว่าพูดวันๆนี่ถือว่ามีความสามารถได้แบบว่ามีความตั้งใจเลย
อืม
แต่กี้เราเฮ็ดแบบอีหลีอืออาราดแบบว่า
แม่น
เฮ็ดบ่เป็นบ่เฮ็ดบ่เป็นเนาะ
แต่คนเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
แม่นก็อย่าก็อย่าว่าหนูเด้อค่ะเพราะว่าหนูขอโทษอีหลีเพราะว่าหนูเย็บผ้าบ่เป็นอีหลี
ครับก็มีแต่ว่าก็บวกด้วยไอเดียผมนำบอกไอเดียผมก็บอกว่าเออไอเดียแบบนี้อันนี้
แม่น อืม
เฮ็ดแบบนี้นะแบบภาษาเหลื่อมๆนี่เนาะเด็กที่โคกเด็กจังซี่เนาะ
อืม
แม่น
ถือว่า ก็ถือว่าเรามีความตั้งใจเฮ็ดครับ
ก็ก็
ผ่านมาได้จักปีละครับ
อุ้ยหกเจ็ดปีแล้วเดะค่ะแม่นเพราะว่าเฮ็ดมาปุ๊บนี่ก็มึงเลย
หกเจ็ดปีป๊าด
ที่แรกก็บ่ทันได้ว่าสิมีไผมาจ้างดอกเพราะมันคือสานอีหลี
มันบ่งามบ่
โอ๊ยเจ็ดสี
เจ็ดสี
พอพอพอเฮ็ดของให้ไผเนาะของของเฮียย่านกับของเฮียตาลไปสองหน่วยเนาะ
เออ
บัดเทื่อนี้อาจารย์อีบ่มาเฮ็ดนำบัดนี้
เออจะดี
อาจารย์อีเลามาเฮ็ดก็จับหลุยก็ถามเลาได้ตอนช่วงนั้นก็เพิ่นอยากได้หลุยโค้งๆนั่นน่ะก็เฮ็ดบ่เป็นก็ถามเพิ่นว่าจั่งซี้จั่งซี้ผ้าแนวนี้แนวนี้จะเอาบ่ก็เอาบัดเทื่อพอเฮ็ดหลุยออกมาจับหลุยตัวนั้นล่ะ
อืม เป็นได้บ่
งาม
อ๋อ
ลูกค้าก็เข้ามาบัดนี้ ปีแรกที่เฮ็ดนั่นปุ๊บได้เจ็ดสิบงาน สั่นทอดๆๆๆอยู่
โอ้
<laughs> ว่างานเขามาไง
โอ
บ่เคย้บ่เคยได้งานปานนั้นจักเทื่อ
เจ็ดสิบงาน
แม่นเจ็ดสิบงานเขามานั่นก็เทิงหน่วยเอ้ยเวทีน้อยเวทีใหญ่หยังเฮ็ดนำหมดรับเอาบ่เกี่ยงหั้นน่ะ
อ่า อืม อืม
ตั้งแต่น้อยไปหาใหญ่แล้วแต่เขาสิสั่งเอาบัดเทื่อนี้
อืม
พอเฮ็ดไปปุ๊บก็บ่คิดว่าเอ้า
ตอนนี้มีจักตอนนั้นมีจักจักอันครับ
มีจักอัน
อันเดียว
จัก
เดียว
ซื้อใหม่
อันเดียว
จักมือสองจัก
นี่นี่เลย
ซื้อมือสองเลยบ่ครับตอนนั้น
อันเดียวแม่น
นี่นี่
ตอนนี้มีจักเครื่องครับ
แม่น มีสี่ตายอันหนึ่ง
โอ
สี่ตายหนึ่ง
้ มันตายเป็นอยู่บ่ครับจัก
แม่น
โอ้ย
บ่มันเมื่อยมันเซามีแรงเลย
โอ้
โอ้ย
แต่กี้ก็เย็บผู้เดียวเย็บผู้เดียวแล้วบัดเทื่อนี้สั่งไปสั่งมามันงานหลายขึ้นเฮ็ดผู้เดียวก็บ่ไหวก็ต้องจ้างลูกน้องสามีก็เป็นผู้ตัดผ้าแล้วก็จ้างลูกน้องก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลดอกก็
อืม อืม พี่น้องของเหรอ
พี่น้องเจ้าของเอื้อยน้องแม่นค่ะก็
พี่น้องน้องบ้านนี่นะครับเนาะ ก็ดีเนาะหาซ้ำเฮาหางานให้
พี่น้องในบ้าน แม่นค่ะ ให้เขาให้เขาได้ให้เขาแม่น
ให้คนมีรายได้คนในบ้านมีรายได้ครับ
ก็ส่ำว่าเฮ็ดให้เขามีอาชีพเด้อค่ะเฮียเพราะว่า
พี่ครับ ที่ครับ
ส่ำว่าเราเราช่วยแบบว่าเราก็ให้เขามีชีวิตดีขึ้นเนาะบ่ต้องไปเฮ็ดงานไกลเดะบ่ต้องแล่นตาเหลือกตาส้นไปเฮ็ดงานในเมืองจั่งซี้
แม่นครับ แม่นครับ
อืม
น่ะคือ
ได้บุญพร้อมได้นี่เนาะ
แม่นก็มันก็บุญต่อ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 มานั่นล่ะตั้งแต่เออก็ตั้งแต่เริ่มต้นที่ให้เฮ็ดมาเลยก็โอ้ก็บ่คิดว่านี่มันสิเป็นอาชีพให้เราสร้าง
ครับ แต่ก่อนก็คือว่าเฮ็ดเด่นซื่อๆเนาะลองมึงซื่อ
ชื่อ แม่น แม่นลองเบิ่งซื่อซื่อว่าเอ๊ะบ่คิดว่ามันสิมีเวทีหลายปานนี้ทั่วประเทศไทยนั่นน่ะเนาะแม่นบ่เราก็คิดแต่แนวเราอยู่
อืม
โอ้ยหมอลำหมู่ก็มาเฮ็ดเด้
ในอุบล
มันละมุกเฮ็ดบ่
หมอลำหมู่มีหมอลำหมู่มีวิธียังไงครับหมอลำหมู่
ไป ก็ของ
ลิเกมีบ่
ลิเกก็มีอยู่โคราชค่ะแล้วก็ของหมอลำหมู่ก็ของอันนั้นเดะค่ะอิหยังเกาะจักรพันธ์ลำเพลินนั่นน่ะอิ
ลิเกก็มี
โอ้
หยังเกาะ
แม่น
จักรพันธ์ลำเพิ่น
บุตรอิหยังเกาะเออศาลาบันเทิงแม่นศาลาบันเทิง
จักรพันธ์บุญพันธ์บ่ ซาลาวซาซาลาว
ซั่นแล้ว
สั้นเราบันเทิงศิลป์
ศิลป์ แล้วก็ของอิหยังเกาะคุณใหม่พัชรีนั่นก็มา
เออไม่พัชรีแม่น
โอ้ไม่พัชรีก็มา
ของคุณแพรวพราวนั่นก็มา
ครับ
แก้วผ้าก็มา
แม่น
ประมาณจากฮ้านวันๆนี่เบิ่งบ่ยากสเปกคล้ายๆกัน
<laughs> แม่น
คือกันเบิดบ่
<laughs> เพราะว่า
มันคล้ายๆกันเพียงว่ามันงามนะแต่ว่ามันงาม
เออลวดลายคันของหนูเฮ็ดน่ะก็คือเบิ่ง
ครับ
อืม
ออกโลดว่าของของหนูเป็นแนวใด
อืม
ก็บ่ได้ว่างามลื่นหมู่ดอกแต่ว่าก็
ปีหน้ามีแม่มีโครงการไหมว่าจะออกแบบแบบใหม่ให้หมอลำบ่
<laughs> ก็คิดอยู่แต่ว่าสมองมันคือบ่แล่นปานใด <laughs> ถ้ามีคนออกแบบมาให้ก็ดีค่ะ
เดี๋ยวผมออกแบบให้เลย ครับเดี๋ยวจะออกแบบให้แม่มันมันเป็นเวอร์ชันใหม่ตัวปีหน้าแม่นบ่ล่ะ
แม่น แม่น
มันเดิมๆครับ
คันคันมีแนวนั้นก็ดีเดะค่ะเพราะว่า อันคิดแบบนี้มันยากกว่าตัดพู้นใด
แม่นครับ
เพราะว่าถ้าเราตัดนี่เรารู้แบบแล้วเดะ เราก็จับจับจับใส่โลดเนาะ แต่ว่าคันให้เอามาออกแบบนี่ต้องนั่งคิดจากหนึ่งออกแบบสองเลือกผ้านี่โดนที่สุด
อืม อืมไม่จะเข้ากัน
แม่น <laughs> คันลูกค้าเข้ามาพร้อมกันนี่
โอ้
เอา บ่ได้เย็บโลดจั่งว่าได้จ้างลูกน้องเพราะว่าหยัง
ม่วนผ้านี่เราไปซื้ออยู่ไสครับนี่ครับ
สั่งมาแต่ประเทศจีนพู้น
โอ
โอ้้
แต่ก่อนไปหารอซื้อตลาดนัดเมืองอุบล
โอ้
แต่ก่อนได้ไปหารอซื้อตลาดนัดเมืองอุบลได้นี่
บ่มีบ่
อ่า
มีบ่
มีอยู
นี่ก็
แต่ว่า
่
มี
งามบ่
เออ มันก็งามอยู่แต่ว่าต้นทุนเออต้นแม่นแม่น
มันก็งามอยู่มันก็ราคามันก็สูงแต่พวกนี้เขาเขาก็รับมานี่เรานี่
อืม
เราส่งมาแต่เมืองจีนเลยโอ้รับมาแต่เมืองจีนเลย
ต้องเอามาหาดิ
ประเทศบ้านประเทศเพื่อนผมที่บ้านเกิดเมืองนอนผม
เขาเอามา
<laughs>
<laughs>
เพราะว่าอากงอาม่าเราสอนมาจากไหน
ว่า
ต้องเล็กๆไม่เล่นลังซื้อตอกกึ่งมากต้องกัดรองเท้าอย่าไว้ใจบกสัตว์ที่เท้า
ซื้ออย่างก็ทีนี้มันกินซื้ออย่างก็
อาส่งครับผม
อาส่ง <laughs>
แซ่เลยครับ
เสียติงครับผม
ยกไปเลยครับ
ส่งติ่งครับผม <laughs> ถือว่า
ส่งจริง อย่า อย่าออกชัด
คุณวันวันนี่ประสบความสำเร็จนะครับเนาะเอาสิอ่าคันถ้าติดต่อผ้าม่านอย่างสิเขาจะติดต่อที่เบอร์โทรได้ครับ
อุ๊ยก็มี ก็มีหลายคนเดะที่ว่ามาสั่งกับหนูบอกว่าเฮียยันติดต่อมา แนะนำมาก็มีเดะก็ขอบพระคุณ
ครับ ครับกระโดดเขาแน่จักเปอร์เซ็นต์หนึ่งก็ดีใจหรอก
ก็ลดให้เบิดซุคนนั่นล่ะที่ตัดมานี่ลด ลดตั้งแต่บ่ทันได้ต่อพู้น
ครับผม
เนาะ
ตั้งแต่มันตัดบ่
แต่ผมเชื่ออยู่แล้วลดราคาอยู่แต่ว่าเราบ่ลดคุณภาพเราให้คุณภาพ
แม่น แม่น
เยี่ยมอีดี
อีหลีคันไผ
ครับ
คันไผบ่เชื่อล่ะ
ครับ
ในฝีมือก็ลองเบิ่งมาสัมผัสเบิ่งซะก่อน
ลองมาเบิ่ง
อย่าสิฟ้าว เอ่อ จั่งใดล่ะ ให้เห็นกับตาซะก่อน
ครับ
ส่วนมากก็ลูกค้าก็พึงพอใจนั่นล่ะ หลายที่สุดก็ขอบคุณหลายหลายเด้อค่ะ
ครับ
ที่มาตัดผ้ากับมาริวัล
เขาสิติดต่อในช่องทาง
เอ่อเฟซบุ๊กมาริวัลผ้าม่าน
หยังครับ
โอ้ อิหยังเกาะ ผ้าม่านเวทีมาริวัลคณพันธ์
ครับ
แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์แปดศูนย์ สี่แปดเจ็ด เก้าหนึ่งหกสอง ค่ะ หรือสิติดต่อผ่านเฮียยันหรือ
ส่งก็ได้
โดยตรงก็ได้ค่ะ
ครับ
ได้หมด
แต่ว่าดีเนาะครับเนาะเป็นบุคคลที่เฮ็ดให้แบบว่าให้เวทีหมอลำมีสีสัน
แม่น
มีสีสัน
ก่อนสิเฮ็ดมาได้นี่ก็เพราะว่าหยัง เจ้าของก็เป็นบ้าอย่างหนึ่ง เป็นบ้าที่ว่าเอาชนะความสามารถเจ้าของบ่แม่นหยังดอ้ก
โอ
อ๋อ
หนูเป็นคนที่แบบบ้าอีหลีเดะ
แม่นบ่ครับ
แม่นถ้าอยากเฮ็ดอิหยังนี่ก็ต้องแบบว่า
แม่นอยู่ครับ
มันสิเก่งปานใด
อืม
มันสิลื่นเราปานใดจั่งซี้นะ เหยียบจักรบ่เป็นนี่มาเหยียบ
ครับ
มันพาแล่นนี่ก็ เอ้ย ไปนี่เซาเหิงเติบมา มาเหยียบใส่โลด เหยียบเหล็กใส่เลยว่ามันสิไปฮอดไสหนูนั่นว่า
อืม
มันสิค่อยหม้องใดหาหม้องที่ว่า
อืม
เราสิบังคับมันได้จั่งซี้นะ บัดเทื่อพอเฮ็ดแล้วปึ๊บ เออ ก็เฮ็ดได้แล้วมันก็บ่ลื่นความเรา ลื่น อั่นความ
ครับ
มีความสามารถเฮา
สามารถเราปานใดแม่น
ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีครับนี่ครับคุณวันๆครับคือ
ขอบคุณค่ะ
ให้เพื่อนให้เบิ่งเลยว่าชีวิตเราตะกี้ลำบากอีใดกว่าสิได้มาสำเร็จความมือมือนี่ครับ
แม่นอีหลี ก็จนได้คิดว่าโอ้นี่ว่าก็บ่ได้ว่าเจ้าของสิรวยคือเจ้าสัวดอกแต่ว่าหมายถึงว่าคิดเห็นที่เขาว่าเวลาเขาไปออกทีวีเขาว่ายังก็ผ่านความลำบากมาอีหยังจังซั่นนะแม่นบ่ล่ะวะ
ครับ แม่นอยู่ครับ
พอเขามาพอโดยโดยตัวเองเฮานี่เขาก็ว่าโอ้นี่บ่การที่เขาสิประสบผลสำเร็จนี่ มันบ่ได้ง่ายอีหลีเนาะเฮาเนี่ยมึงคือจังมันง่าย
ครับ
แต่ว่าเฮ็ดแล้วมันบ่ง่ายนะ
แม่นมันบ่ได้ง่ายกว่าเฮาสิเฮ็ดมาได้เท่าคู่มื้อนี่หนึ่งกว่าเฮาสิได้ชื่อได้เสียงเนาะค่ะเฮียแม่นบ่เรา
ครับ
กว่าเฮาสิประสบผลสำเร็จเฮ็ดออกมาได้งามดังใจเฮาแม่นบ่ล่ะพอเฮาย้อนกลับไปเมืองตัวที่เฮาเฮ็ดที่แรก <laughs> ไม่อยากพราก
ต้องเลยอืมอืมอืมแม่น <laughs>
เออคนเราก็มีจุดเริ่มต้น
ไม่ใช่ภาคแล้ว
แม่นแต่ก็ขอบคุณเฮียยันแล้วก็สายันซาวทุกๆหน่วยคือกันเด้ค่ะเพราะว่าหยังเพิ่นก็ยังบ่ล้มเลิกความตั้งใจว่ามันเฮ็ดบ่งามมันก็ยังกลับมาเฮ็ดอีก
ครับ แม่นครับแปลว่า
เนาะแม่นบ่ล่ะ
มันก็ถือเป็นโอกาสของคุณวันๆคือ
แม่น
มันมุยหันเฮ็ด <laughs> ก็เลยจะเป็นอ้าวบ่งามกับโอซาเฮ็ดไป
เพิ่งรู้วันนี้นะเนี่ย
ลกดีใจมาจากนู่นบ่
แม่น
มันมุยหันเฮ็ด <laughs> โอ้มันมองเลยครับคือหมายความว่า
บ่ก็บ่ได้ว่าดอกถึงสิว่าก็คิดว่าสิว่าอยู่ดอกว่าสิว่าอุ้ยคนเฮาสิจ่ายเงินเป็นหมื่นเป็นหมื่นมันก็ต้องเนาะแม่นบ่ล่ะเฮาก็ต้องอยากได้คุณภาพแล้วก็อยากได้ความงามอยู่ได้ก็
เออ แม่นครับ
แม่น
ก็เสียใจหรือว่าแบบว่าบ่ไอ้แบบว่าเฮาเฮาบ่ บ่พึงพอใจในเจ้าของที่เฮาเฮ็ดออกไปว่าเออเฮ็ดให้เพิ่นบ่งามจังซี่แม่นบ่ล่ะเฮาก็
อืม
ครับ
เฮาก็อยากเฮ็ดทุกงานที่ให้มันงามเนาะออกมาแม่นบ่ล่ะค่ะ
งาม แม่น
ก็เลยคิดว่าเอาเฮียเราก็กลับมาสร้างอันสายันทุกหน่วยก็สร้างนำจังซี่
ครับ
หนูก็เลยว่าเป็นพระคุณแล้วก็ทุกๆเวทีที่กลับมาสร้างใหม่นี่เพราะว่าอย่างหนึ่งให้มีโอกาสได้พัฒนาขึ้นเนาะแม่นบ่ล่ะ
ครับ
อืม
ซื้อมาเป็นคู่เลยล่ะบ่ได้เว้าโพด
ครับ
อืม
ถ้าบ่มี สายันซ่าแล้วก็ทุกๆเวทีนี่ก็คือ
ครับ
บ่มีมาริวันอีหลีบ่ได้ย่องเด้อนี่เว้าจริงๆ
ครับ
โอ
จะได้ก็ฝากไว้ด้วยครับเด้อผ้าม่านมะลิวันครับ
้
นี่เป็นแบบอย่างที่ดีใครน้องๆทุกคนที่ว่าเบิ่งคลิปนี่ครับมีความตั้งใจครับบางคน เฮ็ดหยังบางเทื่อประสบความสำเร็จแล้วก็ประสบความสำเร็จหลายๆเลยกว่าสิได้มาสำเร็จก็ตัดทิมตัดทองกันเป็นบ่ครับผ้าม่านกับทิมก็มี
แม่น แม่น อ้าว เสียเงินไม่ได้อิหยังก็เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้อีหลีสีบ่ได้นี่ก็กลับเอามาใหม่แก้ให้ใหม่เบิดแต่แต่เออแต่กี้น่ะ
ครับ ครับ เสียเงินทิม ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เนาะครับการ
อืม
แม่น
เรียนรู้
เพราะว่า
แก้ไม้พร้อมบ่
แก้ให้ใหม่อีหลีเลย
แก่ใหม่
ถ้าเอาไปคืนนี่บ่งามนี่
โอ้
อยากไม่ว่าอะไรจะเกิด
ส่งกลับมามาแก้ใหม่
โอ้มีการแก้ให้พร้อม
แม่น
บ่ให้เสียหน้าเสียใครตาใครตา
ไม่เอาก็เอาคุณภาพเจ้าของไว้เนาะเฮียเนาะ
ครับ
อ๋อ
ครับแม่นอยู่ครับ
เพราะว่าถ้าเราบ่รักษาคุณภาพมาตรฐานเจ้าของเราบ่อยู่ได้โดนปานนี้ได้
แม่นอยู่ครับ
แม่น
อีหลี เฮาบ่ได้หากินโดนปานนี้เพราะว่าคนเฮาเนาะมันเห็นกันโซเชียลมันก็แฮ่งหลายแม่นบ่ล่ะไผเฮาสิยอมให้ผู้อื่นมาว่าให้เฮาได้จั่งใดให้หนูด่าผู้อื่นน่ะใครอยู่แต่
แม่น อืม
ครับ
อย่าให้ผู้อื่นมาด่าหนูเถาะ
ครับโอ้เป็นความคิดที่ดีครับนี่ครับ
อีหลี
นี่แหละครับภาพม่านงามๆของเวทีไปเห็นโอ้เวทีไสยศาสตร์แต่ก่อนเนาะโอ้คืองามแท้นี่แหละผมผู้อยู่เบื้องหลังครับ
ขอบคุณ
ครับจะได้คลิปนี้เอาไว้สำหรับเนาะอาจารย์อ้วนเนาะ
ครับ
มื้อนี้ก็ขอบคุณอาจารย์อ้วนและก็ขอบคุณมาริวันคุณมาริวันหลายๆครับ
ครับผม
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
นะครับที่มาให้ผมสัมภาษณ์ครับนี่อ่ะคลิปนี้เอาไว้สำหรับครับคลิปหน้าเจอกันใหม่และสมสัมภาษณ์อีก
บ๊ายบาย
ไปอยากให้สัมภาษณ์ยังเรื่องมาคุณมาริวันครับก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้นะครับเด้อครับคลิปนี้เอาไว้สำหรับครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย <chuckles>